ไม่จริง ตาข้า กระดูกศักดิ์สิทธิ์ของข้า อู่ห้าวเฉิงได้รับโอกาสในการท้าทายโชคชะตา ดวงตาทั้งสองได้รับการอัปเกรดเป็นดวงตาแห่งโลกใต้พิภพ กระดูกในร่างกายได้รับการอัปเกรดเป็นกระดูกศักดิ์สิทธิ์อมตะ โชคบวก 10,000 โชคในปัจจุบันของอู่ห้าวเฉิงคือ 110,000 หา เจ๊เอ๋จ้า ข้าชนะ ฮะ นี่มันโซ่อะไรเนี่ย ปล่อยข้านะ อะไรนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นั่นมันประตูโดเมน มีคนพยายามทำลายอาณาเขตและเชื่อมต่อโลกภายนอกกับจินโจว เราต้องไปหยุดมัน <laughs> สำเร็จ ในที่สุด สีธาตุไม้แห่งความยืนยาวที่สามารถเพิ่มอายุไขได้มากกว่ายา1 เม็ดก็มาอยู่ในมือของเราแล้วผู้อาวุโสสำนักชี่เหลียนไปเที่ยเจิ้นเหริน สำนักตันหยวนศิษย์น้องของส่วนยี่ ผู้อาวุโสของสำนักเทียนจี อาวุโสเทียนจาง อายุไข เจ้าจะรู้ถึงคุณค่าของมันก็ต่อเมื่อสูญเสียมันไป เซียนกล้วยไม้ตระกูลหยิน หยินเหย่าหลาน ตระกูลหลิง หลิงหลง ปรมาจารย์น้ำแข็งตระกูลหยวน หยวนโม่หมิง ดวงตาแห่งโลกใต้พิภพมีพลังศักดิ์สิทธิ์และกระดูกอมตะก็มีแก่นสารที่เป็นอมตะ เมื่อพลังทั้งสองรวมเป็นหนึ่งจึงจะมีโอกาสที่จะเชื่อมต่อทั้งสองโลกเข้าด้วยกัน ในกระบวนการนี้ ต้องใช้เวลาสักพัก หากใครต้องการทำลายมันเจ้าต้องหยุดพวกเขาให้ได้ ขอรับ ลีโม เจ้าเองก็ต้องไปเหมือนกัน ลูกปัดจิตวิญญาณนี้ ท่านผู้นำได้มอบให้กับเจ้า เข้าใจแล้ว นั่นมันประตูโดเมน แถมยังรู้สึกได้ถึงพลังจากต่างแดน มีเขาลือว่ากันว่ามีพลังบางอย่างที่อยู่ในต่างแดน ซึ่งแม้แต่จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ยังต้องเกรงกลัว ข้าจะปล่อยโอกาสนี้ไปได้ยังไง เจ้ามนุษย์เอ๋ย งั้นข้าจะไปเจ้าไปก่อนก็แล้วกัน มันเก่งใช้ได้เลยแฮะ แต่หากข้าใช้ทักษะลับของสี่ทิศและกุญแจสู่สวรรค์ แกคงไม่มีโอกาสชนะข้าหรอก แรงสั่นสะเทือนของกุญแจสู่สวรรค์มาจากลูกบอลสีดำนั่น แล้วประตูแห่งอาณาจักรนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นโดยชายที่อยู่ในลูกบอลสีดำนั่น ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่ต้องใช้สิ่งนี้ หน้ากากหลากหลายระดับหนึ่ง ใช้คะแนนวายร้าย 10,000 ผู้ที่สวมหน้ากากจะมีพลังวิเศษสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้โดยการทำให้ผู้อื่นไม่สามารถจดจำรูปลักษณ์ที่แท้จริงได้ หากอัปเกรดหน้ากากไประดับ10จะมีความสามารถสุดเหนือชั้น แลกเป็นระดับหนึ่งสำเร็จ ใช้คะแนนวายร้าย 10,000 เอาล่ะถ้าอย่างนั้นต่อไป การอัปเกรดหน้ากากระดับ2ต้องใช้คะแนนวายร้าย 100,000 คะแนน มาดูกันว่าไอ้ปีศาจข้างในมันทำอะไรอยู่ ฮะ ตามที่กำหนดไว้ เจ้าควรจะโผล่ออกมาได้แล้วมั้ง ข้ามาที่นี่เพราะรู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณของกุญแจสู่สวรรค์ ระบบ ตรวจสอบเขาทีสิ เด็กที่ไหนวะ ใช้คะแนนวายร้าย 5,000 คะแนน มาร ความชั่วร้ายอันโกลาหล ภายนอกเขาอาจดูอ่อนโยนและใจดี แต่จริงๆแล้ว เขากลับเย็นชาและเย่อหยิ่ง เขาเชี่ยวชาญในการใช้หลักจิตวิทยา และสามารถใช้อาวุธวิเศษหรือเหรียญวิเศษ5ธาตุในมือของเขาเพื่อทำนายดวงชะตาได้อย่างแม่นยำ ทำนายดวงชะตาของทั้งสองฝ่าย ทิศทางการต่อสู้ และแม้แต่การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของฝ่ายตรงข้าม ข้าคือดวงดาวผู้เดียวดายแห่งเก้ามณฑลบุตรแห่งโชคชะตาที่น่าภาคภูมิใจ อัจฉริยะด้านดาบ ผู้สืบเชื้อสายดั้งเดิมของดาบอมตะชิงเหลียน และนักดาบแห่งโลก ขอรับกุญแจสู่สวรรค์ไปละ เฮ้อ ที่แท้ก็เป็นทายาทของดาบอมตะชิงเหลียนนี่เอง แต่เจ้ามาผิดที่แล้วล่ะ สิ่งนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก แท่นหินด้านหลังของเจ้า มันส่งกลิ่นอายของกุญแจสู่สวรรค์ออกมา ถ้ารู้ถึงขนาดนั้น งั้นข้าคงปล่อยเจ้าไปไม่ได้ ข้ามารจากต่างแดน มารตูกูอยู่ จำชื่อข้าไว้ เพราะข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้า แกมาจากต่างแดนจริงๆสินะ แกนั่นแหละจะต้องเป็นฝ่ายถูกฆ่า กระบี่เงิน5 ธาตุ ไอ้มารชั่ว เดี๋ยวข้าจะให้ของขวัญแกเอง แท่นแห่งการสังหาร นั่นมัน ไม่คิดเลยว่าจะเป็นฝีมือเจ้า ไอ้คนทรยศจินโจว ประตูโดเมนเริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว เราต้องรีบหยุดมัน เพลิงราชมังกรทอง ที่นี่คือโลกเล็กๆของแท่นแห่งการสังหาร ข้าสามารถใช้พลังทั้งหมดของข้าที่นี่ได้ และผลักดันพลังของข้าไปจนถึงขีดจำกัด เจ้ามีของดีใช้ได้นี่ แต่เจ้าคงไม่รู้สินะ ในจินโจว พวกเรามารจะถูกระงับพลังโดยเต๋าสวรรค์ เลยสามารถใช้พลังได้เพียง 30% เท่านั้น พลังมารเต็มพิกัด เจ้าอุ๋ย พลังของแกมันก็พอใช้ได้ ใช่แล้ว นี่คือกุญแจสู่ยมโลก ด้วยสิ่งนี้ ทำให้ข้าเข้าใจถึงพลังของยมโลกได้อย่างดี ทีนี้ เจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับข้าได้